คิดฮอดอย่างเมียกู มึงคิดฮอดอีกเบลหนึ่งหูบักซัด นี่ บักลำเพลินวงศกร ด่าพี่ก้องโอน 50 บาท กูต้องด่าตัวเองแล้วบักก้องบักควย ขยับเสื้อคืนที่เดิมโอนอีก 10 บาท โอ้ย บักสุภาพเล็ก บักแบม บักจังไร บักห่ามึงเนาะ จะแม่นมึงเนาะ ยากแต่นำมึงนี่ล่ะ กูบ่ได้เฮ็ดแม่มันหยังล่ะกูนี่ล่ะ กูได้มายับเสื้อมึงอยู่นี่ล่ะ ก็บ่อยากได้เงินก็บ่ได้ลำบากปานนี้ดอก ยากแต่เสื้อ ไปใส่ละ อ่ะ ตกซ้ำหาลาบเอ้ย ยับหม่องเก่าอีก อ่ะ ไปเสื้อ ไปห้อยอยู่หม่องเก่าให้บักห่าหน่อยเนี่ย เอา ให้มันหล่นซะ ให้มันหล่นลงสระซะ ให้มันลงห้วยพู้น ให้มันลงห้วยพู้น ให้กูลำบากลงไปเอาในห้วยอีก ให้มันลำบากลำบนเนี่ย กูสิได้เงินซุมห่านี่แหละ จะแม่นลำบาก บอกรักธนดลให้ 20 บาท ธนดลรัก ถ้ารักธนดล ธนดลรัก ลุกนั่ง 10 ครั้ง บีบคอตัวเองให้ 10 บาท หาแต่แนวตายกูเนาะ มึงไปบีบคอเจ้าของกูบักควย มึงเป็นบ้า บักคนบ้าอย่างที่มาบีบคอเจ้าของ บีบคอเจ้าของสิมันได้ 10 บาท มีแต่คนโง่เหรอเฮ็ด ประมูลหมอยพี่ก้องหน่อยค่ะ ขอส่วนตรงที่ลามดาก โอ้ย อีควยเอ้ยเนาะ อีจังไรเอ้ยเนาะ จะแม่นมึงเนาะ ขยับเสื้อไปอีกสามหลอดให้ 20 บักเจษฎาพร กูบ่เชื่อมึงดอก บักห่านี่ บักหัวเกรียน หากันอยู่ ม.2 ด่าอีการเมียผมให้หน่อยครับ มันด่าหลาย ให้ 20 บาท อีการ ถ้ามึงด่าผัวมึงอีกแล้วกูตบมึงนะ มึงอย่ายุ่งกับผัวมึงอีก ผัวมึงก็คือเพื่อนรักของกู อีการมึงอย่า มึงอย่ากูขึ้นนะครับ คนแบบกูน่ะ หนูไม่มีเงินในบัญชีแต่อยากโอนให้พี่ก้องค่ะ ขอยืมก่อนได้ไหม 500 เอ้า มึงยืมเงินกู มาโอนให้กูนะ มึงเป็นบ้าบ่ กระโดดตบ 10 บาท กูโดดตบปากมึงนั่นแหละ กูให้มึง 15 บาท ขอดูหินปูน โอ้ย ขอดูหินปูน มึงจะมาดูอะไรหินปูน ขี้แข้วอะนะ คุณ ขยับเสื้ออีกสองหลอด อีมินมินเอ้ย ห่ามึงเอ้ยเนาะ ขยับเสื้ออีกสองหลอดให้ 50 บาท โอ้ อีนี่ให้หลายกว่าหมู่เว้ย ปัด ปัด งับเสื้อซื้ออีกสองหลอด ได้ 50 บาท มาเลยมึง เอาสิมินมิน กูให้มึงสามหลอดเลย เออ นั่นกูว่าตัว ให้มันลงซะ แต่มันลงใต้พูนนะ มันลงห้วยพูนนะ มันกูลำบากเนาะ กูเป็นนักร้องได้สู กูเอากีตาร์มาเตรียมนั่น แทนที่สิขอเพลงให้กูร้องเพลงแล้วก็โอนเงินมาให้กู ให้กูมาย้ายเสื้ออยู่นี่ ใครมาตีว่ากูหาเงินซื้อนมให้ลูกกู กูบ่เฮ็ดแบบโง่ๆ แบบนี้หรอก มีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะ เบิดคืนมาหาย้ายเสื้ออยู่นี่ มา มีไผคิดที่สิกูร้องเพลงเลยบ่ หึ จกคอหอย โอน 80 บาท มึงกูก็ฮากอะเนาะ นอนหัวเราะให้ 100 กูสิหัวให้หยัง กูว่าตายแล้วกูอยากให้แล้วนี่ ยิ้มเห็นฟันให้ 20 บาท เห็นเนาะ เขียนแขวกูวะ เอาเสื้อลงมาแขวนเก้าอี้หนูให้ 300 โอ้ 300 เอาเสื้อ เอาเสื้อซื่อๆ แม่งเอ้ย กูหาได้จังได๋ เกี่ยวข้าวรับจ้างเบิดมื้อพุ้น มึงลงมาเสื้อ เฮ้ย มึงไปอยู่ในเก้าอี้ มึงเอาเสื้อมาแขวนในเก้าอี้ เก้าอี้ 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 300 กูได้ 300 หน่อๆ กูได้ 300 หน่อๆ เออ นี่ โอเค 300 กูได้ 300 ละมึง ลุงก้องหน้าเหมือนพ่อหนูตอนสมัยหนุ่มๆ เลย กูเพิ่ง 34 เรียกลุงเลยเหรอ กูใส่หน้ามึงนะ คำบอกลาที่ดีที่สุดคือไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องแลงอะไร แล้วเดินจากไปอย่างช้าๆ อวยพรวันเกิดให้แน่ค่ะพี่ก้อง ให้ 5 บาท อำพร เล็งนก ขอให้คุณอำพรไม่กวนส้นตีนผม และอยู่รอดปลอดภัยถึงปีใหม่ อย่าหีเขียวจนเกินไป รักนวลสงวนตัว อย่าแรดอย่าล่านครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับผม นี่ สกลนครหนาวแล้ว 20 บาท โอ้ย อดสวาเนี่ย ให้กูได้ร้องเพลงได้เงินเนี่ยจักบาทเนี่ย เออ ถอดวิกโอน 20 กูจะถอดหน้ามึงอะแหล้ว บ้าน โอ้ย หามึงหลง <laughs> บ่ร้องเพลงเดือแม่งเห็นบ่กูหลงคีย์ไปเลย บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้ว บ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาว ยังพี่คิดถึงกันอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง เอาเสื้อไปแขวนบนต้นไม้ให้ 500 โอ้ย แม่งกูหาเงินดิกูไม่ได้หาส้นตีนเด้บ่ลอกแม่มดอกกูเฮ็ดเสื้ออยู่นี่ไปหานี่ไปหาแจ้งสิบ่ได้เป็นหมื่นกูบ่ เออ เอาเสื้อไปแขวนไว้แขวนไว้ใส่วะ แขวนไว้ต้นไม้เออนี่ดิต้นไม้ เออต้นไม้ต้นไม้มันไม่ได้บอกว่าให้แขวนในหลอดไฟ เออ โอเค เออ โอเคแล้ว ได้500แล้วกู เออ ร้องเพลงคิดฮอดเด้อ ให้50 บาท ถอดเสื้อให้300กูบ่ถอดแล้วกูหนาวเนาะกูบ่ได้โง่เลยกู กูร้องเพลงก็ใส่แล้ววะ ไอ้กล้องหนังเรื่องนางฟ้าอสูรใกล้สิจบหรือยังคะกูบ่รู้เลยกูบ่รู้เลย มันดนจนกูบ่รู้เลยว่ากู เล่นเป็นหยังเล่นจังไหนแน่ฉากไหน ขอเพลงโอ้ละเนาะโอน99 บาทค่ะเออเป็นได้เงินอยู่ เกิด เกิดเป็นคน เกิดเป็นคนอีสานเลือกกับคนอีสานแล้วมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแคนยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวไม่เต้นลำวงตัวที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮี12และของ14เบิดดีซ้ำใดก็ตายบ่ลาบยังได้คืนกลับเมื่อเฮือนคือเก่าคงสิคือคำผู้เฒ่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าหอยต่อยร้องจบหนึ่งเพลงโอน500เกิดเป็นคนอีสานเลือกกับคนอีสานแล้วมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแคนยาวยาวเจ้ายาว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 โอ้โอละนอโอโอโอละนอโอ้โอ้ ยังเป็นบ่าวไทยบ้านยังเป็นสาวไทยบ้านยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อชาติเผ่าพันธุ์ยังเป็นบ่าวไทยบ้านโฮโอโอละนอโอ้โอ้ วันสุพออัตลักษณ์มันปักที่ใจจะอยู่ที่ใดฉันก็ไม่จะอยู่ในที่แห่งหนใดขึ้นชื่อว่าไทยนั่นแหละที่ยืนไอเป็นผู้บ่าวไทยบ้านไม่ต้องกลัวต้องยานว่าอายฉันลืมก็เสียงกับสารสารสินไทยที่บ่มีอันใดที่มาคืนยังยืนอยู่บนวิธียังใจชีวิตเหมือนเดิมทุกวันฉันเหนืออีสานนอกต้องพวกเราทั้งหมดนั้นก็ไทยเหมือนกันต้นไม้ที่เราไม่ลืมรากมันก็เติบโตในทุกๆวันจะห่างต้นไม้นั้นลืมรากเงาก็กลายเป็นดาวเก็บพงเหมือนกันเด้อ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย คอหานุก ให้ โอ้คอหาบักนุกนี่กูรวยเลยได้นี่ใส่ละบักนุกอยู่ใส่ โอ้ยมันไปคอหาเมียมันอยู่มันบ่ได้มาดอก รีวิวผ้าอนามัย บักธนพัฒน์บักธนพัฒน์กูเห็นมึงเบ้าหลายเทื่อแล้วมึงเอาเงินไปจ่ายหนี้กยศก่อนบักซัดมึงบ่ต้องมาทำทางมาที่โอนกู50 บาท60 บาท100 200หรอกมึงเอาเงินของมึงน่ะไปจ่ายค่ากยศก่อน บักสันดานหมาหมีหมูหมีบักสันดานหมาหมีหมูหมู ด่า3 คำโอน10 บาท ด่าด่าด่า ละมันว่านางเอ๋ยอุกอังหายมันเหลือใจหลายเมื่อน้องมีภัย ก็ได้ที่จอดก็ได้ที่แนมมาแซมแลมสายตาบอกลาเว้าบ่หังบ่แพงบ่ได้ว่าตัวกันปานไม้ได้ จังใด แสนเสียดายที่คนผู้ให้คืออ้ายได้แค่ฝัน แม่ฮ้างมหาเสน่ห์โอน50 บาท ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ห้างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้แล้วไม่เกิน22หน้าตาละท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้เงากันแต่กันแล้วมาจ้าจริงใจ คอหานุกให้100 บาทก็กูคอหาบักนุกได้นี่กูรวยเลยได้นี่ แต่ว่าบักนุกมันอยู่ใส่วะไม่โทรหาเมียมันมั้ง ช่วงนี้มันก็สิไปโพสหากันแล้วก็สิบอกว่า ยังก็ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้วิดีโอคอลให้กำลังใจกันเสร็จปั๊บมันก็มาโพสบอกว่าฝันดีนะครับจูบูจีบีเสร็จปั๊บเพื่อนก็พากันไปคอมเมนต์อะไรวันนี้ขอบคุณค่ะนุกก็ฝันดีนะเขาไม่ได้พูดกับมึงเสือกมึงเสือกแล้วอีดอกทอง ไอ้ดอกทอง หยุดร้องร้อยให้100โอ้ยคือได้เงินไงใช่ปะ หอมแก้มเจ้าของให้ เท่าไหร่ นั่งขี้บนถอดกางเกงให้20 บาทครับบักฮากับขี้เฮียจะส่งกันเนาะ โง่นะมึงเนาะหอมแก้มเจ้าของบักฮาแห่งโง่ ตามหาสารคาม พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟน ข่อยนั่ง รวมค่าโอนเจ้าข้อหาโก้ตอนนี้ได้หลายพันอยู่ได้ไอ้ เจ้าบักโก้ไปใส่ ผู้ใดติดต่อบักธนดลนุกได้บอกมันมา ให้กูวิดีโอคอลด้วยนี่ กูอยากได้เงินนี่ เอ้ยบักธนดลนุก แลกตั้งใจฮัก500 บาท ปัญญากร ได้บ่เนาะบักฮานี่ตัวกูแล้วนี่ แรกตั้งใจฮักมันร้องยังไงวะ เบล เบล แรกตั้งใจฮัก เบล แรกตั้งใจฮักมันร้องไงวะ กูอยากได้เงินเขาอยู่ แต่ว่ากูแม่ง กูบ่ฮู้ ไผก็ได้ไปถามหาบักนุกมาแหน่ กูจะเอาเงินไปหาเที่ยวคาราโอเกะนี่ เลิกเป็นนักร้องให้ 100 บาท วัฒนาวรินทรา ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้เป็นนักร้องอยู่แล้ว เออ กูแทบจะไม่ได้เป็นนักร้องอยู่แล้ว มึงจะให้กูเลิกทำไม คอหาคนโก้ให้ 1,000 โอ้โห แล้วกูวิดีโอหาบักธนดลนุกนี่ กูแม่งรวยเลย คู่ขนาน 100 กูบ่สนใจแล้ว กูต้องหาวิธีการเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ที่กูจะคอหาบักธนดลนุก มึงต้องไปนำมันมา ไผก็ได้ไปนำมันมา กูแม่ง กูต้องหาเงิน เออ กูต้องหาเงินให้ได้ เพื่อที่กูสิไปเอาเงินไปเฮ็ดหยังก็ได้เรื่องของกู บักธนดลนุก นะ เออ มึงเตรียมโตโอนเงินให้กูเลย พวกเวร จดหมายใครมีสามซอง ส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง ที่เก่าเจ้าเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนง จากชายบ้านติดป่าดง คนจนพี่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมาย จากชายที่ไร้คนมองครวญคราง จะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบาง พี่ดังคนหมดหนทาง วิงวอนอ้อนและแฟนเห็นใจ คนโก้ติดสายปลายอยู่จ้ะ <laughs> เฮ้ย ซอยกันหาเงินนะหำ
อ้าย เดี๋ยว ใส่ฟิลเตอร์เขามันจังค่อยสิหล่อ
เออ เออ <laughs> บ่ มึงเข้ามาไลฟ์กูนะหำ กูกำลังหาเงินอยู่ตอนนี้ มึงเข้ามาไลฟ์กู กูขอหามึง กูจะได้ประมาณอยู่ประมาณ 400 อะตอนนี้ ที่กูรวมมาแล้วอะ หาเงินใส่กูแน่น้อง อย่างไรกูสิได้เอาไปแบบ ใครกูเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่เด้ นี่
ได้ครับ ได้ครับ
มึงโดนกูแน่ พวกมึงโดนกู
โทรศัพท์เมียมาโทรจังซี่
เอ้า ก็ที่มึงยังเอาโทรศัพท์เมียตอนนั้นที่มึงเอา
พอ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 
โอเคเอามึงเข้ามาทางนี้เดี๋ยวมึงเข้ามาได้ไล่ไอ้เดี๋ยวไอ้ตัวหา <laughs> กูสิบ่ลืมบุญคุณมึงเลยกูสิน้ำกระทืบมึง นี่ <laughs> มึงเตรียมตัวเลย มึงเตรียมตัวเลยพวกเวนกูรวยแน่รอบนี้กูรวยแน่ ขอหาไอ้กล้อง นุกมาเดี๋ยวพี่โอนเงินให้นุกเลยอ้าว สรุปไม่ได้โอนให้กูไม่ได้โอนให้กูสรุปคือกูเรียกไอ้นุก มาโอนเงินให้ไอ้นุก อะไรวะ นี่ <laughs> ขึ้นบักนุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย
สวัสดีครับผม
บักฮาในเบ้าไทยบริษัท
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้ หลังกล้องหลังกล้อง
บักโจ มึงคือเบ้าไทยบริษัท
ครับ
มึงเบ้าไทยบริษัทอีหยัง
ไอ้ <laughs> ผมก็บอกใจจริงเลยครับ
บอกแล้วว่า เป็นคนลูกครึ่ง
ผมเป็นคนลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งครับไอ้
ตอนมึงอยู่นำบักนั่นอยู่นำบักนุกบักนุกข้อหาไปคือ เออเฮ็ดจังไดบักโจมันจังสิเว้าไทยชัดวะ
นักเลงคักนะ โอ้ยไอ้ประชัดดอกไอ้
พยายามฝึกแล้วไอ้
เอา
เฮ้ยแต่ว่ากู
เมียคือบ่คือไปเอาโทรศัพท์เมียโทร ยังก็เอาไม่ด้วยเอาไหมเอาไหมเนี่ย
เฮ็ดคือมึงอะล่ะยามเผลอยามหยังก็เอาโทรศัพท์เมียมาโพสต์มักเจ้าของ มึงก็สันดานหมาคือกูล่ะ เล่นโทรศัพท์เมีย คนบ้าอย่างแม่งเอาโทรศัพท์เขามาโพสต์รักรักนะจุ๊บจุ๊บเสร็จปั๊บแม่งมาตอบเองมีแต่คนโง่เหรอเฮ็ดแล้วเสือกมาถามกูว่าเฮ็ดหยัง หำออกแล้วหำออกแล้วมึงน่ะหำออกแล้วหำมึงน่ะออกมาทักทายหมู่แล้ว
บอกว่าให้อันบอกว่าให้โปรโมทให้น้องแหน่ อันบ่ใหญ่บ่ใหญ่นั่นน่ะไปโปรโมทให้ยังขาก็ว่า
มีแข่งปั้นเนาะมีแข่งปั้นเพื่อนครอบครัวไปเจอกูไปเตะบอลเจอไล่ซีรีแวว โอ้ยกูว่าเป็นเตะบอลก็นักกล้าม มีแข่งกูเป็นขาไกลไป พูดแล้ว
ไอ้เดี๋ยวมือเดี๋ยวไอ้จะไปแท่งสนุกบ้านไอ้ด้วยนี่
มาโลด เดี๋ยวถามเมียออกจากโรงพยาบาลก่อนยังพากันมาอย่ามาผู้เดียวเดี๋ยวก็ยากอีก <laughs> เฮ้ยเอาตีนไปแดกแบบ
ต้องท้าไอ้ บ่ถามอะไรเดี๋ยวเครียด
เอากูถีบอย่างไปกินนี่ เต็มหน้าบ่มึง
ที่ไปตัวดิ
ไอ้กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วกินแล้วมึงอย่าเอาสคริปต์การคุยกับผู้หญิงมาคุยกับกูกูสิกินข้าวบ่กินข้าวเรื่องของกูกูโตแล้วมึงเข้าใจไหมกูโตแล้วกูโตแล้ว
เมื่อวานผมก็บอกผมโทรหาไปอยู่ว่างั้น
เธอไหนว่า เป็นแท่งยิ่งแบบด้วยเนอะแบบเป็นแท่งด้วยเนอะ เธอเป็นแบบอย่างกันเนอะ โอ้บักโจดิหน้าตามัน
เท่าไหร่
ยอมรับอีดีได้บักโจนี่ บักโจบักห้านี่แม่
จังไหนไอ้
น้องโอ้หน้าผากมันว่าล้านมันว่ะ
หมูเฮงหมูเฮงไอ้
เบิ่งเฮงขึ้นแน่ให้เราเบิ่ง
นกกระ
ตัวใหญ่ไปตัวเยอะไปยัน
บินข้ามไป ปลายไผ่แม่นผู้ใดของใหญ่สิหัวล้านน้อยนึง
อันน่ะ
ของใหญ่หัวล้านน้อยหนึงบ่ นี่นะผม
โอ้ มันสิบ่ซ้ำไม่สาวกูบ่พอ สิบ่ต่อยผมม่วงได้กูบ่
ตัวไหนเอา ใหญ่ขึ้นตัวแบบอย่าไปยานเมียเด้ออย่าไปยอมเมียขนาดนั้น
อ่า
กินข้าวกินหยังก็กินลงโต๊ะนำกันกับเมียอย่าไปลงไปกินข้างล่างขนาดนั้น
แล้ว ก็ถ้าเบิ่งตัวอย่างนำอ้ายนี่แหละ
น้ำอ้ายนี่เบิ่งได้อยู่แต่น้ำบางผู้ลางคนน่ะอย่าไปเบิ่ง
ก็ลอกกู
พวกเราก็
มึง ด่าหยอกกัน ม่วนนี่สงสัยหักระว่างสายกูว่าแล้วว่ากูโทรไปที่สายไผวะ ยอมรับไปโทรศัพท์สิริมันเว้าดีเด้
โทรมาไง บอก10 นาทีนี่ได้
เดี๋ยวละโทรศัพท์ไอ้โทรไปนะว่าติดสายเมียติดสายเมียนะติดสายเมียเอาโอเคบอกกวนน้องเดี๋ยววะ
ไอ้ข่อยไหมติดสายเมียจัง
มาเลยนี่เตรียมตัวแท่งนี่ เถียงมาเป็นเฮือนดอกยวนสกลอยู่สนามบอลมองที่ตัวประเทศบอลนั่นแหละ มันเป็นปลา
บอครับ นี่ละแบบนี้นะมันจะค่อยได้บรรยากาศ เอาหายสัมบัติเนี่ยกล้อง
ได้บรรยากาศแต่ว่าพลทาเมียออกจากโรงพยาบาลพุละจังพากันมาค่อยๆมา เอาบักโจมานำ แต่ว่านี่กูคิดว่าเขาบอกว่าเขาสิได้เงินจากสูนี่ คือสิบ่ได้ดอกมิดล่ะไปล่ะอาดลาดล่ะ ไปล่ะซุมนั้นไปล่ะ ดำเนินการต่อโดยไม่มีผู้ได้รับเชิญ ไปแล้ว ธนดลนุกไปล่ะ เน็ตเบิร์ด เติมเน็ตรายวัน เติมเน็ตรายวันล่ะก็ โทรหาเมียแล้วเน็ตเบิร์ดเฮาโทรไปมันก็กระตุกนะครับผม ซุมไหนว่าสิโอนเงินให้กูนะมึงเด้อมึงโดนกูแน่ ไปแล้วให้มันพักได้แล้วบักนุกนะให้มันนอนพักผ่อนบักนี่ อ่อนจนแจ้ง ถามข้าวเขาตลอดนะครับผม เติมเน็ต9 บาท อ่ะ โอเคสมมาภาควรแล้วล่ะ เพลงกูก็ไม่ได้ร้องจักเทื่อ ก็ คนเคดู 15,000 คน ถ้าผมคอหานุก จะมีคน ไอ้หาเมียให้แน่โอนให้500มักคานี่เมียในบ่แม่นได้มาขาม โอเคโอเคไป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  พอแล้วพักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวขอโซ่รางวัลเนี่ย ด่าคนจะได้ดีนี่ นี่ รางวัล นี่ มึงเบิ่งรางวัลกู ภาคภูมิใจบ่มึง พอ มึงให้มันนอนเนี่ยบอกคนโก้นะมึงให้กูโทรหาอยู่นั่นบ่ จากนั้นมันก็ด่าพ่อกูสลับบ่ได้รับได้นอนกูจะโทรหาแต่คนโก้โทรหาแต่คนโก้โทรหาแต่คนโก้อยู่นั่นน่ะ มึงให้เขาเจ้าโทรหาลูกหาเมียเขาเนี่ย บอกมันเติมเน็ตเนี่ยบอกคนโก้เห็นบอลเน็ตค้างเน็ตเบิดแล้วไปขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลงอะไรเลยวันก่อนโอนไป 5,000 แต่ในบัญชีมี5 บาทดีแล้วกูบ่ได้จากบาททางเลย ย่องเมียผมเลยครับให้8 บาทโอ้ยเมียบักพายุเอ้ยจะแม่นผู้จบผู้ดีเนาะจะแม่น มึงด่าเก่งเนาะอีห่ามึงเอ้ยน้องที่ถึกตีนบักพายุเลยจักมือ ทรงคุณค่ามากน้องก้องทรงคุณค่าขอหาทิศแอม ผมโอนให้200บักทิศแอมมันเป็นพ่อกูเสือกบ่มา นี่แหละเลขบัญชีกูปักหมุดไว้แล้วมันผู้ใดบอกว่าให้กู ข้อหาคนโก้แล้วสิโอนเงินให้กูนะ ต้มกูอีกแล้วกูเข้าไปเบิ่งแล้วหาก็ได้อยู่460ตอนนี้ อีตนมันธนุดุกธนุดุกโก้โนน นั่นแหละนั่นแหละ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ นะครับ มา ส่งท้าย กูขอร้องเพลงให้เขาเว้ย กูยังไม่ได้ร้องเพลงจากเพลงอยู่นี่ พูดนะเสื้อกูห้อยอยู่เทิงฟ้ากู คิง คิดฮอดบ่คิดฮอดคอย แน่บ่ อีแม่ อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไป ฟังหมอลำคือเก่าเต้นนานฮอดเศร้า กับผู้สาวของเดิม อยากกลับไปแล่นเล่นคันแท้ นา ไปสา บายำตำบักฮง คิดฮอดทางเดิม คือทางกลับบ้าน เฮา ขอบคุณมากครับมีโอกาสเจอกันใหม่ครับมีคำพูดไหนกริยาใดที่ไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับอยากให้ทุกคนสนุกสนานผ่อนคลายกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้อัครเดชยอดจำปาพร้อมด้วยภริยาแสนสวย
ไปสาย
จะไปทำภารกิจทางเพศสัมพันธ์กันเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่า
ยัง
สวัสดีครับ
ขอคุยด้วยก่อนไม่ได้เหรอ
หนูจะคุยอะไรหนูเขาบอกเพื่อนเขาออกจากอันนี้หมดแล้วเขาออกละไปแล้วเขาจะไปไลฟ์สดธนดลคุยกับเมีย โอ เคแค่นี้แหละบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ แฟนคลับส้นตีน แฟนคลับหน้าหี <laughs> สวัสดีครับมีคำพูดไหนกริยาใดไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับเลิฟๆนะครับเลิฟๆนะครับเลิฟๆนะครับคำพูดไหนกริยาใดไม่สุภาพก็เอากับกูไม่ได้สัตว์ แม่มา สิได้ไอ้แม่ฝากเนี่ย ฝากกีตาร์เพราะว่าสิได้ปิดไล่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า ไปไกลๆตีนกูซัด เจอกู คนแบบกูอ่ะ